วันนี้นะคะนิดมีหนังสือดีๆมาแนะนำสำหรับคอหนังสือนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้โด่งดังเพียงแค่ในประเทศจีนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังโด่งดังไปทั่วโลกเลย แล้วก็มีการแปลเป็นภาษาต่างๆ มากมายเลยล่ะค่ะ นี่เลยค่ะหนังสือสีจิ้นผิงนะคะ ยุทธศาสตร์การบริหารประเทศค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆจะบอกว่าเป็นซีรีส์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีต่อกันหลายเล่มด้วยกันค่ะ ตั้งแต่จัดพิมพ์ออกมานะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งหมด 3 เล่มแล้วค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นได้ก้าวขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีจีนคนล่าสุดตั้งแต่ปี 2012 แล้วก็ได้กลายเป็นผู้นำที่ทั่วโลกจับตามอง บวกกับการที่จีนนั้นเป็นมหาอำนาจอันดับต้นๆของโลก ทำให้ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆ ทุกคนก็ล้วนให้ความสนใจกันทั้งนั้นค่ะ จึงไม่แปลกเลยนะคะที่หลังจากหนังสือสีจิ้นผิง ยุทธศาสตร์การบริหารประเทศเล่มที่ 1 นั้น ได้มีการแปลเป็นภาษาไทย และจัดงานเปิดตัวไปนั้น จะได้รับความสนใจและคำชื่นชมจากคนไทยอย่างล้นหลามค่ะ โดยในเล่มแรกนั้นก็จะเป็นการรวบรวมสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ตั้งแต่ขึ้นรับตำแหน่งจนถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2014 นะคะ เพื่อช่วยให้สังคมโลกนั้นได้เข้าใจทัศนคติและแนวทางในการพัฒนาของประเทศจีน ไปจนถึงเส้นทางชีวิตของสีจิ้นผิง ซึ่งกว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ก็ต้องผ่านประสบการณ์ทำงานในท้องถิ่นของจีนมาหลายสิบปี จนกระทั่งได้รับความนิยมจากประชาชนในชนบทอย่างล้นหลามค่ะ ท่านสีจิ้นผิงนั้นมีคำพูดแล้วก็สุนทรพจน์ที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ อย่างเรื่องที่หลายๆคนนั้นมีความกลัวว่าจีนที่เป็นมหาอำนาจนั้นจะกวาดต้อนสิ่งต่างๆ มาเป็นของจีนซะหมด ในเรื่องนี้เนี่ยท่านสีจิ้นผิงก็เคยได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าจีนเป็นประเทศใหญ่ก็จริง แต่เวลากินข้าวเราจะกินทีละจาน นั่นก็คือกินแบ่งไม่ใช่กินรวบนะคะ และหนังสือสีจิ้นผิงนี้ก็เป็นเหมือนอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าท่านสีจิ้นผิงนั้นเต็มใจที่จะแบ่งปันแนวคิดและกลยุทธ์ดีๆเหล่านี้ให้กับนานาประเทศ เพื่อให้เกิดความก้าวหน้าไปด้วยกันค่ะ
คือเป็นหนังสือที่มีแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์ เป็นหนังสือที่บอกเป้าหมายทั้งของประเทศและของมวลชน ซึ่งรัฐบาลของจีนได้บ่งบอกว่าเจตนารมณ์ของคนจีนคืออย่างไร สังคมแห่งความอยู่ดีมีสุขเป็นอย่างไร
เล่มนี้เนี่ยพูดถึงแนวความคิดของผู้บริหารในยุคนี้ ว่าเขาบริหารยังไงทำให้ 1,500 ล้านคนสามารถมีกินมีใช้ ทำให้ 1,500 ล้านคนอยู่อย่างมีความสุข
ประเทศจีนทำไมเจริญทำไมพัฒนาเร็วมากข้างในเขียนไว้อยู่คือความคิดของเขาเดี๋ยวก็วิธีทำเขาก็ยอมเปิดเผยที่ให้ทั่วโลกรู้เรื่องว่าประเทศจีนตอนนี้ต้องการอะไรพัฒนาเป็นยังไง
หนังสือสีจิ้นผิงเนี่ยสำหรับเล่มที่1นะคะเขาได้มีการแปลออกมาเป็นฉบับภาษาไทยให้ได้อ่านกันไปแล้วนะคะผลตอบรับเนี่ยก็ดีมากๆส่วนเล่มที่2นะคะแปลใกล้เสร็จแล้วอีกไม่นานเนี่ยจะได้มีฉบับภาษาไทยมาอ่านกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะส่วนเล่มที่3นะคะตรงนี้ค่ะเป็นเล่มล่าสุดนะคะก็ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการแปลอยู่นะคะอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวมีฉบับภาษาไทยออกมาให้ได้อ่านกันแน่นอนนะคะถ้าใครอยากจะอ่านกันก่อนนะคะก็สามารถไปลองหาซื้อฉบับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนมาอ่านกันก่อนได้ค่ะ
จริงๆ เล่มสีจิ้นผิงเนี่ยคนจะรู้จักกันหลากหลาย ด้วยตัวหนังสือเองเนี่ยเขียนทั้งชีวิตประวัติการทำงาน แล้วก็แนวความคิดเรื่องการปกครองเศรษฐกิจ การเมือง แล้วก็การดูแลประชาชนของสีจิ้นผิง ซึ่งมีหลักการที่ค่อนข้างเข้าใจง่าย และโดยเฉพาะเล่มนี้เราได้นำเป็นเวอร์ชันภาษาจีนเข้ามาขายด้วย
สำหรับใครนะคะที่สนใจหนังสือสีจิ้นผิงยุทธศาสตร์การบริหารประเทศนะคะก็สามารถมาตามหาซื้อกันได้ที่ Asia Books แล้วก็บริษัทนานมีนะคะมีขายกันทั้งในออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลยละค่ะแน่นอนนะคะว่าอ่านไปแล้วเนี่ยจะได้แนวคิดดีๆกลับไปค่ะ ก่อนจะไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย